เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังประสบการณ์การโทรปรึกษานักจิตวิทยาฟรี คือสายด่วนสุขภาพจิตของของประเทศไทยเนี่ยแหละเบอร์หนึ่งสามสองสามนะคะ ทุกคนลองไปไป search ดูได้ ปองจะเล่าให้ฟังว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งน่าจะประมาณสองปีที่แล้ว คือปองอ่ะเออน่าจะป่วยแหละ แต่ว่ายังยังรู้สึกว่าตัวเองไหวอยู่ ฉันไม่ได้เป็นอะไร แต่ฉันแค่ไม่มีความสุข ไม่อยากมีชีวิตอยู่ <laughs> เออมันก็เป็นแหละเนาะ นั่นแหละ แต่ว่าแล้วมันก็เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ ใน moment ที่เราควรจะมีความสุขที่สุด แต่เรากลับไม่มีความสุขใน moment ที่แบบ เอ้ยทุกอย่างมันดูมีความสุขมากเลยอะแต่เราแม่งกลับไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเว้ยนั่นคือจุดที่ปองแบบเป็น trigger แล้วว่าเออฉันจะต้องหาที่ปรึกษาแหละเล่าให้เพื่อนฟังก็แล้วปรึกษาครอบครัวก็แล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นแล้วบางเรื่องอะมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากให้ใครรู้อะปองก็เลยเลือกที่จะโทรไปที่ไอ้เบอร์หนึ่งสามสองสามเนี่ยค่ะเป็นสายด่วนสุขภาพจิต แล้วปองก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าเขาจะแบบจะดูแลดีหรืออะไรมากมายนะคะ แต่ว่าหลังจากที่โทรไปอะปองคุยกับเขาครั้งแรกอะประมาณสองชั่วโมงเขาน้ำเสียงดีมากนุ่มมากค่อยๆถามค่อยๆสอบไปถึงแบบการเลี้ยงดูในวัยเด็กเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาแบบแบบคุยกับปองอะแล้วก็ เราก็ค่อยๆเจอแล้วแล้วแบบแล้วคำปรึกษาเขาปองไม่สามารถลง detail ได้แต่ปองจะบอกว่ามันทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรจะต้องไปพบจิตแพทย์ไหมหรือเราแบบแค่ปรึกษานักจิตวิทยาก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่ได้มีการแค่คุยสองชั่วโมงนั้นคือจบนะ คือเหมือนเราเริ่มดีขึ้นนิดนึงแล้วใช่ปะอีกวันหนึ่งอ่ะเขาก็มีการแบบ follow up กลับมาว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีขึ้นไหมยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ไหมคุณจะจัดการยังไง คือเขาก็จะถามเยอะมากแล้วเขาก็จะประเมินให้ว่าคำแนะนำของเขาอ่ะคือให้เราควรจะต้องทำยังไง แบบปรับจิตใจยังไง ปรับความคิดยังไงหรือว่าถึงขั้นที่เราควรจะต้องไปพบจิตแพทย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือของปองอ่ะเขาก็จะแนะนำว่าของปองอ่ะก็คือตอนนั้นเป็นหนักแล้วก็ต้องไปพบจิตแพทย์แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งพื้นฐานแล้วกันที่เราแบบ ถ้าใครลังเลสงสัยว่าฉันเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าฉันป่วยหรือเปล่าหรือฉันแค่เครียดหรือฉันคิดไปเองหรือจะยังไงนะลองดูทุกคนมันไม่เสียเงินเลยสักบาทเราเสียแค่ค่าโทรศัพท์แค่นั้นเลย แล้วก็เราได้ปรึกษานักจิตวิทยาที่เขาแบบมีความรู้เรื่องเรื่องเรื่องแบบเรื่องของจิตใจเรื่องของแบบอะไรพวกนี้จริงๆอ่ะแล้วแล้วครั้งนั้นก็เป็นครั้งสำคัญที่ทำให้ปองตัดสินใจไปพบจิตแพทย์นะคะแล้วก็ได้รักษาอาการที่ปองป่วยอะไรเงี้ยก็ฝากแชร์ให้ละกันเป็นวิทยาทานสำหรับทุกคนนะคะ ส่วนใครอยากฟังเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ฝากกด follow กดติดตามกันด้วยนะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ